สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True ห้า จี และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
การควงเสก โลโซเข้าแจ้งความเผยเงิน สิบห้า ล้านต้องได้คืน
นายห้างประจักษ์ชัยงัดหลักฐานเด็ดหนุนเอ๋ มิรา
แฟนๆวงลูน่าร้องขอให้อีลอน มัสก์ช่วยแก้วิกฤตการเงินของต้นสังกัด
แฟนๆเฮหน้าศาลหลังพ่อบริตนีย์ สเปียร์สถูกปลดจากการเป็นผู้พิทักษ์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เกต
นี่ได้เวลาไปข่าวบันเทิงของเรานะครับช่วงนี้อยู่กับกฤษและพัฒน์ครับ
นะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะวันพฤหัสแบบนี้ก็เที่ยงเที่ยงเรามาอัปเดตข่าวสารบันเทิงกันนะฮะยังคงอยู่กับเรื่องราว ของภัยพิบัติน้ำท่วมกันนะครับเมื่อวานเราได้อัปเดตไปหลายคนแล้วแหละที่สำหรับคนบันเทิงที่มีโอกาสได้ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับวันนี้มีเพิ่มเติมนะครับล่าสุดนี้เป็นใครติดตามกันดูครับ
สถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังและต้องได้รับการเยียวยาครับซึ่งมีคนบันเทิงหลายคนเนี่ยยื่นมือให้ความช่วยเหลืออย่างนักร้องสาวชื่อดังปาน ธนพรได้ร่วมเป็นสะพานบุญระดมปัจจัยช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมส่งสิ่งของจำเป็นให้กับชาวบ้านกว่า หกสิบ ครัวเรือนที่อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีโดยปาน ธนพรได้โพสต์ข้อความว่าขณะนี้ที่อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีกำลังประสบภัยน้ำท่วมซึ่งตอนนี้ทางท่านอาจารย์ณทีภูผาธรรมได้ส่งของจำเป็นสำหรับการดำรงชีพให้พออยู่ได้ในช่วงเวลาที่น้ำยังคงสูงโดยให้ทางคณะศิษย์เนี่ยจัดซื้อของและลำเลียงส่งโดยเร่งด่วนให้กับ หกสิบ ครัวเรือน ท่านใดอยากร่วมบุญนะครับสามารถร่วมคนละเล็กคนละน้อยครับช่วยพี่น้องที่กำลังเดือดร้อนได้พร้อมทิ้งช่องทางการบริจาคช่วยเหลือไว้ในโพสต์ด้วยต่อมาครับปาน ธนพรได้โพสต์รูปภาพอัปเดตสถานการณ์อีกครั้งพร้อมแจ้งว่าของชุดแรกได้รับความช่วยเหลือจากเทศบาลตำบลบ้านท่าหลวงและมูลนิธิ พุทธไทยสวรรค์นะในการนำของไปแจกจ่ายแล้วนะครับด้านแม่ขวัญจิตศรีประจันได้โพสต์คลิปเผยให้เห็นถึงเหตุการณ์น้ำท่วมบริเวณหมู่บ้านพร้อมระบุครับว่าณจุดนี้คุณแม่บอกว่าเพลงเรือก็ร้องไม่ออกแล้วจ้าน้องน้ำเริ่มเน่าแล้วเริ่มส่งกลิ่นแล้วคุณแม่ฝากขอบคุณสำนักข่าวทุกสำนักทุกช่องทางแฟนๆทุกท่านที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะและฝากส่งกำลังใจถึงพี่น้องชาวไทยที่เจอวิกฤตน้ำท่วมสาหัสกว่านะคะอย่าลืมห่วงน้ำท่วมจนลืมป้องกันโควิดด้วยนะ สถานการณ์น้ำท่วมก็ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะฮะก็เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะครับเรามาที่
ครับ อืมนะ
ครอบครัวนะคุณการคุณเสก โลโซและลูกชายนะครับล่าสุดก็มีการเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่หลังจากโดนโกงไปกว่า สิบห้า ล้านครับ เข้าแจ้งความเรียบร้อยสำหรับเสก โลโซ กานต์ วิภากรพร้อมลูกชายนะฮะหลังถูกโกงเงินไปกว่า สิบห้า ล้านบาทโดยกานต์ วิภากรได้ให้สัมภาษณ์หลังเข้าพบพนักงานสอบสวนนานกว่า สอง ชั่วโมงครับได้แจ้งความให้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหา สาม รายข้อหาร่วมกันฉ้อโกงให้ร่วมลงทุนในรูปแบบดิจิทัลโดยเป็นการชวนลงทุน Forex นะตั้งแต่ปี หกสาม ครับทางนี้สาเหตุที่ตนและครอบครัวหลงเชื่อเพราะว่าคนนี้เนี่ยคนที่มาหลอกเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆนะตนก็ไม่ได้ต้องการอะไรเพียงแค่ต้องการเงิน สิบห้าล้านแปดแสนเนี่ยคืน พอตนโพสต์ไปก็มีผู้เสียหายติดต่อเข้ามาเยอะครับซึ่งก็คาดว่ายอดความเสียหายเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาทเลยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ได้รับเรื่องนะแจ้งความของผู้เสียหายแล้วครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยทางผู้เสียหายก็ต้องไปรวบรวมหลักฐานการโอนเงินทั้งหมดนำให้เจ้าหน้าที่ครับก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเรียกตัวเจ้าของเพจมาสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ตอนเนี้ยที่พี่แจ้งไว้เนี่ยมันมีหลายคนอยู่นะที่เกี่ยวพันกันอะ
แล้วเริ่มลงทุนไปก้อนแรกเท่าไรคะ
น่าจะทีละล้านมั่งสองล้านมั่งล้านห้ามั่งอะไรเงี้ยเออ
อืม ก็คือรวม ๆ แล้ว ก็คือ สิบห้าล้าน กว่า
ตอนนี้มันน่าจะสิบหกสิบเจ็ดแล้วเพราะคำนวณยังไม่เสร็จเราก็แบบ
เรามัน
พยายามติดต่อเขาเขา เขาหายไปเลย แต่ตอนเนี้ยเขาติดต่อมาเพราะว่าพอรู้ว่าการโพสต์ไปเรื่อยๆแฉเขาบอกว่าเขาจะมาหากันไม่เกินวันที่สามสิบอ่ะ ก็ ขอให้แบบว่ารักษาคำพูดลูกผู้ชายนะกล้ามาเคลียร์หน่อย ผู้เสียหายเยอะมาก ทั่วประเทศอะทุกสอนอหรือว่าศาลตามต่างจังหวัดอะเกือบทั่วแล้วอะเออการว่าหลายร้อยล้านอยู่นะการไม่ได้ต้องการอะไรการต้องการเงินของการคืนมาสิบห้าล้านแปดแสนนะพี่เอาเงินของการคืนมาก็ไม่ได้ต้องการฟังอะไรอะไรการจะเอาเงิน
ของพี่การสิบห้าล้านนี่คือเงินของครอบครัวหรือเงินของเสือนี่
ของครอบครัวของเสือของการของเสกนี่แหละ
อืม
ก็การที่ไม่ยอมไงว่าเราทำงานหาเงินแบบ โหเก็บเราเก็บเล็กผสมน้อยแบบขนาดเนี้ยมีความหวังสิคะการต้องได้อยู่แล้วการไม่ได้มันไม่ยอมหรอก
ทางผู้กำกับเขาก็ยืนยันแล้วนะครับว่าในการชักชวนในการเล่นหุ้น Forex เนี่ยแค่ชักชวนก็มีความผิดแล้วครับทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้ความยืนยันครับว่า คดีนี้เบื้องต้นก็จะเดี๋ยวไปตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมดเลยที่เรามีกล่าวหาไปทางผู้ต้องหา ว่ามีเส้นทางการเงินเป็นยังไงบ้างอาจจะมีการอายัดบัญชีกันก็ได้ครับ
โอ้เงินสิบห้าล้านก็ไม่ใช่น้อยๆนะอ่ะก็
ใช่
ว่าทุกอย่างจะคลี่คลายได้เงินคืนไหมนี่ก็ต้องรอติดตามครับ
อืมนะครับเพราะตอนนี้ Forex ในเมืองไทยก็ยังไม่ถูกกฎหมายขนาดนั้นนะครับมาตอนที่เรื่องของคุณเอ๋ มิรากันดีกว่านะครับเมื่อวานได้พูดถึงไปบอกว่าถ้าเกิดจะฟ้องครูไพบูลย์กลับเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่มันยากหรือเปล่านะครับแต่ว่าวันนี้เหมือนว่าจะมีหลักฐานเพิ่มเติมมาจากฝั่งของนายห้างประจักษ์ชัยอัปเดตกันดูครับ ก็เรื่องราวดูบานปลายขึ้นเลยนะครับสำหรับกรณีของเอ๋ มิราที่ก็มีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายนะครับคู่กรณีที่เป็นข่าวดังก่อนหน้านี้ตามที่เราได้รายงานกันไปแหละครับโดยล่าสุดนี้นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยก็ได้งัดหลักฐานผมเป็นหลักฐานเด็ดเลยนะอีกชิ้นหนึ่งที่ก็ได้มาจากผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งครับโดยนายห้างเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพที่ถูกเขียนเอาไว้เมื่อหลายปีก่อนพร้อมระบุข้อความในโพสต์ว่าจากนี้เนี่ยเราไม่ควรเรียกว่าครูเพราะท่านลาออกจากอาชีพครูแล้วมันจะทำให้องค์กรครูสถาบันครูเนี่ยเสียหายเพราะญาติพี่น้องเพื่อนพ้องผมก็เป็นครูเยอะเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อเจ็ดปีที่แล้วณบ้านผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยมีการแจ้งความแล้วก็ตกลงไกล่เกลี่ยฐานล่วงละเมิดทางเพศกับผู้เยาว์อายุสิบหกปีและเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยผู้ชายคนเดียวกันเนี่ยแหละ มีการกระทำชำเราเด็กอายุสิบสี่ปีถ้าในปัจจุบันผู้ชายคนนี้ยังไม่ลาออกจากครูท่านอาจจะ มีตำแหน่ง ครูผู้ชำนาญการและกระทำชำเราพี่ๆทนายหลายๆท่านก็ยังไม่มีข้อมูลคอยติดตามไปเรื่อยๆครับอย่าเพิ่งวิจารณ์ถ้าไม่รู้จริง มันจะเข้าข่ายหิวแสง ซึ่งเนี่ยแหละนะก็เป็นที่นายห้างประจักษ์ชัยได้ออกมาพูดกันนะครับอีกทั้งก่อนหน้านี้เองด้านของนายห้างเองเนี่ยก็ ยังมีการโพสต์ภาพหลักฐานดังกล่าวแล้วก็ภาพของภาพทนายของเอ๋เนี่ยแล้วก็ระบุข้อความเอาไว้ว่าทนายเก่งตีรถเข้ากทมฉีดวัคซีนเอ๋ฉีดเข็มสองมีไข้ทั้งวันวันนี้เรื่องร้องกล่าวโทษฟ้องร้องคดีจึงขอเลื่อนไปวันที่สามสิบกันยายนทั้งนี้ยังได้เอกสารเด็ดมาจากผู้ใหญ่บ้านเพิ่มมาเพิ่ม อีก จึงต้องใช้เวลารวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม เรียกได้ว่างานนี้ครับก็คงต้องตามติดถึงหลักฐานต่างๆแล้วครับว่าความคืบหน้าต่อไปจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะวันนี้ตามที่ในห้างเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าวันที่ สามสิบ กันยายนครับ <coughs> เอออะไรไม่รู้แหละแต่รู้ว่าพูดถึงข่าวนี้ทุกวันจริงๆตอนนี้
เป็นประเด็นที่
เออ
ให้ความสนใจนะครับเรามา
ครับ
ที่เรื่องราวของคุณมิว นิษฐากันหน่อยนะคลอดน้องไปที่เรียบร้อยนะหุ่นก็กลับมาสวยเช้งเหมือนเดิมนะครับแต่ก็เหมือนจะมีประเด็นเป็นดราม่าเล็กๆเกิดขึ้นเหมือนกันนะหลังจากที่มีเพจเนี่ยก็เหมือนเป็นการโปรโมทอาหารเสริมของคุณมิวนะที่มีลงรูปคุณมิวด้วยหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเพิ่งคลอดแบบนี้สามารถกินอาหารเสริมได้หรือครับ ชาวเน็ตจับตาประเด็นดราม่าครับเมื่อเพจดังลงรูปในอดีตของนางเอกสาวมิว นิษฐากับภาพถ่ายโฆษณาอาหารเสริมคนก็แห่ทักเลยครับถึงรูปร่างว่าทำไมคลอดปุ๊บผอมปั๊บแถมจะมีภาพเทียบก่อนคลอดกับหลังคลอดให้ดูอีกด้วยแล้วก็ลงแคปชั่นเชิงโปรโมทสินค้าว่ามีผลิตภัณฑ์นี้เป็นตัวช่วยและก็มีแอบถามกินได้หรออ๋อได้จ้านะฮะงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตถามกันยกใหญ่เลยว่าเพิ่งคลอดเนี่ยกินอาหารเสริมได้เหรอแต่ก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาตอบแทนว่าภาพนี้เนี่ยนานแล้วนะและที่ผอมเร็วที่ทั้งที่เพิ่งคลอดก็เป็นเพราะว่าท้องสาวเป็นคนตัวเล็กรูปร่างผอมอยู่แล้วหรือเปล่าซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวก็น่าจะออกกำลังกายและดูแลตัวเองอยู่แล้วด้วยส่วนรูปเซตดังกล่าวก็น่าจะถ่ายตั้งแต่ก่อนท้องแล้วนะครับพร้อมกับแชร์ภาพของแม่ปูอังคณาคุณแม่ของมิวได้มีการชี้แจงแทนลูกเนี่ยผ่าน ไอ จี ส่วนตัวประมาณว่าผอมเร็วเพราะคุมน้ำหนักตามที่คุณหมอแนะนำหลังคลอดให้นมทุกสามชั่วโมงทานไม่ค่อยได้นะแม่ทำอาหารไปก็ทานไม่กี่คำลูกร้องก็ต้องหยุดทานนอนก็ไม่ค่อยได้นอนนะจ๊ะน้ำหนักก็ลดลงเองเลยไม่ต้องมีตัวช่วยก็ผอมได้งานนี้คุณแม่ออกโรงปกป้องลูกเองเลยครับ จริงก็สำหรับคนที่เพิ่งเพิ่งแบบคลอดออกมาใหม่ๆแล้วก็แบบเลี้ยงเองอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็น้ำหนักลงเร็วนะครับ
ใช่นะครับอ่ะมาพูดถึงความสวยความงามกันต่อเนื่องเลยดีกว่านะครับสำหรับ หกสิบสาม สาวงามจากเวที MUT สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดีกว่าว่าตอนนี้ไปถึงขั้นไหนกันแล้วครับ ก็เรียกว่าสวยแบบกินกันไม่ลงเลยทีเดียวนะฮะสำหรับสาวงาม หกสิบสาม คน ที่ก็ฉายแวว Power of Passion หรือว่าสตรีผู้ทรงพลังสู่เส้นทางแห่งชัยชนะครับ ซึ่งก็เป็นธีมหลักเลยแหละของการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ก็ได้รับการคัดเลือกครับจาก สองร้อยสิบสี่ คน โดยคณะกรรมการซึ่งก็เป็นกูรูผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ แล้วก็บริษัทชั้นนำระดับประเทศเลยนะครับ ซึ่งได้ผลประกาศออกมาพร้อมเผยโฉมไปวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาแล้วแหละ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยได้มาปรากฏตัว และรายงานตัวกับทางกองประกวดอย่างเป็นทางการในวันแรกครับ ณ ห้อง Auditorium ชั้น หก True Digital Park ครับ ภายใต้มาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า และการเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเคร่งครัดครับ และ สามสิบ คนสุดท้ายของเวทีการประกวดนางงามระดับประเทศ MUT สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นใคร วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ได้รู้กันครับ โอ้โห พี่กิตมีโอกาสได้ได้ได้ติดตามบ้างเป็นยังไงบ้าง
ครับยังยังไม่ทันได้แบบเดี๋ยวอาจจะต้องรอเนี่ยนะจากวันที่หนึ่งทราบแล้วว่าสามสิบคนเนี่ยเราจะแบบติดตามอย่างเข้มข้นแน่นอนเออ
เดี๋ยวต้องให้พี่กิตมาคอยอัปเดตให้นะฮะ
ได้ครับอ่ะเรามาที่น้องเข้ม หัสวีร์กันบ้างนะครับล่าสุดก็มีการจัดแฟนมีตขึ้นมานะฮะแล้วก็เห็นว่าได้เงินจากการจัดแฟนมีตครั้งนี้เนี่ยกว่า สองแสน ไปช่วยโควิดด้วยครับ ไปอัปเดตเรื่องราวของน้องเข้มนะมาดูสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สามสิบ กันยายนกันก่อนครับสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิดนะฮะในประเทศไทยประจำวันที่ สามสิบ กันยายนครับมีผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก รายแยกเป็นผู้ติดเชื้อทั่วไปครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก รายและผู้ติดเชื้อจากเรือนจำที่ต้องขัง หนึ่งร้อยยี่สิบ รายผู้ที่หายป่วยกลับบ้านครับ หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบเจ็ด รายทำให้มีผู้ป่วยสะสมนะครับตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนเนี่ย ปี หกสี่ นะฮะจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสอง รายและวันนี้ครับมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่งร้อยเจ็ด รายครับ เข้มแล้วนะฮะนักแสดงหนุ่มหล่อเข้ม หัสวีร์ครับเพิ่งจะผ่านวันเกิดอายุครบ ยี่สิบสี่ ปีโดยในปีนี้เจ้าตัวก็มีการใช้เวลากับแฟนๆผ่านแอป Zoom ครับพร้อมกับรวบรวมเงินกับแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศช่วยเหลือซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ครับได้ของขวัญจากแฟนๆแล้วก็ซื้อทองให้กับคุณแม่ทุกปีรวมถึงได้ทองมาจากพี่หลิงก็ให้คุณแม่ด้วยงานละครกลับมาเกือบปกติแล้วด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการถ่ายละครเจ็ดวันเลยส่วนเรื่องคุ้มอ่ะขอไปครับซุ่มคบนางเอกช่องสามเป็นแค่ข่าวลือก็ยันเลยว่าไม่ได้จีบใครตอนนี้แจกแจงด้วยครับก่อนหน้านี้ที่หลิงหลิงแท็กผิดมาหาเนี่ยไม่เป็นไรเพราะเขาแท็กผิดหลายคนไม่ติดใจอีกฝ่ายนะขอมีการขอโทษใต้คอมเมนต์แล้วยันสถานะโสดสเปคสาวขอแค่เข้าใจการทำงานก็พอแล้ว
ยี่สิบสี่ครับ วัยกำลังกรุบกรุบ
เออใกล้ละใกล้เบญจเพสละ
ครับใกล้เป็นเพศแล้ว
วันเกิดปีนี้มีความพิเศษไงบ้างแฟนคงแฟนคลับทำอะไรให้บ้างคะลูก
เอ่อก็มีจัดทำซูมครับทำ Zoom meeting กันพูดคุยกันนะครับผมสี่ร้อยกว่าคนแล้วก็ทุกคนก็จะร่วมเข้ามาทำบุญแล้วก็แจกจ่ายไปตามสถานที่ต่างๆผมก็ได้นำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปซื้อเตียง ผู้ป่วยความดันติดลบให้กับโรงพยาบาลหนองจอกครับสามเตียงด้วยกันก็จะส่วนใหญ่ก็ทำบุญ
รวบรวมเงินได้เท่าไหร่คะ
อะไรนะครับ
รวบรวมเงินได้เท่าไหร่ตอนเนี้ย
ยอดผมจำไม่ได้น่าจะสองแสนกว่าบาทครับความพิเศษได้ซูมครับได้ลองอะไรใหม่ๆครับในการทำใช่ครับผมก็จัดบงจัดบ้านเพื่อซูมพูดคุยกับทุกๆคนแลกเปลี่ยนมันก็ทำให้เราได้หายคิดถึงบ้างส่วนใหญ่จะซื้อของซื้อของให้เป็นเป็นเสื้อผ้าเป็นของประดับเป็นเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยฮะให้คุณแม่อย่างเดียวเลยครับทำบุญเช้าแล้วก็ซื้อของซื้อทองให้คุณแม่ครับ
อ๋อ ซื้อทองเลยเหรอ
โอ้กี่บาทคะกี่บาทกี่บาท
ฮะ ไม่เยอะไม่เยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของงานละครครับงานละครกลับมาถ่ายกันปกติเกือบจะปกติก็ยังอยู่ในมาตรการที่รัฐบาลเขาขอมาอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้เจ็ดวันเลยไหมคะ
เจ็ดวันครับเจ็ดวัน
โอ้โห มันอั้นใช่ไหม
อั้นครับยังไม่มี
ยังไม่มีตอนนี้เป็นยังไงอาชี้แจงนิดนึง
ยังไม่มีครับยังไม่มี
อ่ะเออ
ค่ะ
ในเรื่องยังไม่มียังไม่มีเลยครับผมเพราะว่า
ในเรื่องนี้ว่า ว่าเป็นข่าวปลอมหรือข่าวลือหรืออะไรยังไง
เขาลือครับเขาลือครับ
มีไป
มัน
เออ
ตามจีบใครจริงไหมคะ
หลายๆคน อะไรนะ
มีไปตามจีบใครจริงไหมคะ
ยังไม่มีครับไม่มีความสนิทสนมก็มีไปงานไปเที่ยวไปเจอหลายคนครับไปทำบุญอุดรอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปเจอกันถ่ายรูปแท็กกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ คนก็อาจจะเข้าใจผิด
ครับใช่ครับ
เอออย่างน้องก่อนอันนี้มันมีข่าวมาน้องหลิงหลิงอย่างเงี้ย
ครับ
ที่เขาแท็กผิดมาหาเรา
ครับ
เออตอนนั้นเป็นยังไงคะคนเข้ามาคอมมงคอมเมนต์กันใหญ่โตเลย
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาแท็กผิดหลายคน
อืม
ทั้งพี่เค้กคาร์เตอร์เนี่ยก็พี่ผม
เออ
เขาแท็กกันมาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็มีแท็กผิด แล้วปกติ
น้องเข้ามามีมาขอโทษไหมเพราะว่ามันกลายเป็นข่าวพอน้องแท็กผิดอะไรเงี้ย
ก็ขอ ขอโทษใต้คอมเมนต์แหละครับเมื่อก่อนจะตั้งสเปคให้ตัวเองคือต้องสูงขาวก็คือดูดีถ้าภายนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราจะรู้สึกว่า ให้เข้าใจในการทำงานของเรา
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fan page ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ